สวัสดีค่ะ พี่น้องสุกูสุคนนะคะนาตาลีจริงใจนิสัยดีมิแต่ให้ใจเกินร้อย สอดอ้อยซอยซ่าหน่อยเมื่อดองคนเก่าคนเดิมนะคะมื้อนี้นะคะหิวข้าวแห้งพี่น้องบ่รู้ว่าสิกินอีหยังนี่ละจ้ะได้แซลม่อนดองพี่น้องแล้วก็ โฮตาเตะดองแล้วก็มีปูไข่ดองมีกุ้งดองนิดนึงนะจ๊ะจากร้านเรื่องของปูนะคะมากินกันจ้า กินเลยเด้อค่ะ สาลาย ปูไข่ดองก่อนเลย พี่น้องเบิ่งจ้าปูไข่ดอง ไข่จุกๆจ้า เพื่อทุกคนเด้อค่ะ นี่ ราดน้ำจิ้มลงไป ไข่ยั่วๆเลยค่ะเบิ่งไข่มันค่ะพี่น้องจ้า ละมุนแห้ง ละมุนมาก บัดที่นี่จะกินแบบเอาข้าวใส่ด้วยอ่ะ นี่ ราดน้ำจิ้มลงไป นี่ มาจ้า สาลายเกาหลีโคตรแซ่บเลยจ้ะ สไตล์เกาหลี แซลมอนนะคะเนื้อนุ่มๆละมุนมากนะคะ ละลายในปากเลย จุ่มเลยนะคะ ขออนุญาตจุ่มเลยนี่ค่ะ มาจ้ะ ชอบ โฮตาเตะ โคตรแซ่บเลยจ้ะโฮตาเตะ ทำด้วยกุ้ง นุ่ม จ้ะ แซ่บ หวาน ละมุน นัวนัว หอมซีอิ๊วนะคะ แซ่บดีจ้ะพี่น้อง โอ้ย อิ่มหลายพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้เด้อค่ะ พอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง แซ่บหลายเด้อค่ะ พี่น้องจ้า นาตาลีขอฝากช่องนาตาลีพาแซบเนี่ยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นาตาลีเนี่ยเด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย